สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ มาพบกันครับกับแนวทางชุดตัวเลขดับประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 นี้นะครับ จะมีตัวเลขไหนเจ้าไหนบ้างนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ มาดูอีกครั้งครับตรวจผลสลากกินแบ่ง รัฐบาลงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมานะครับ รางวัลที่ 1 ครับ 098597 นะครับรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 085 และก็ 644 ครับส่วนรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 592 กับ 816 ครับส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 57 นะครับก็นะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปตรวจผลสลากดูนะครับสำหรับใครยังไม่ตรวจนะครับ ก็ไปดูเลขดับงวดนี้กันเลยครับ มาดูแนวทางตัวเลขดับนะครับ ชุดแรกนะครับของ แอดหมูป่านะครับแล้วแนวทางเลขดับแอดหมูป่างวดนี้ครับเลขดับหลักสิบบน ปลาหมอนะครับงวดที่ผ่านมาให้ 6 ดับก็ผ่าน วันนี้ดับหลักสิบบนปลาหมอให้ 7นะครับดับ มาต่อกันที่แนวทางเลขดับหลักสิบบนปูนาครับ งวดที่ผ่านมาให้ 7 ดับหลักสิบบนก็ผ่านนะครับงวดนี้ สูตรดับหลักสิบบนปูนาให้ตัวเลข 4 ดับ มาดูต่อครับดับหลักสิบบน ปลาคอนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ดับ 6 ดับ 10 นะครับก็ผ่านนะครับงวดนี้ดับ 10 บนปลาคอให้ตัวเลข 5 นะครับดับ มาตามต่อด้วยเลขดับหลักสิบบนน้องอ่างนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ 6 ดับนะครับ ก็สูตรกลับมาเดินต่อแล้วนะครับ วันนี้ ดับหลักสิบบนน้องอ่างให้ 3 ดับ มาต่อกันที่เลขดับหลักสิบบนมาน้อยสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาให้ 8 ดับ ก็ผ่านนะครับงวดนี้ให้ตัวเลข 7 นะครับ ดับหลักสิบบนสูตรมาน้อย มาต่อกันด้วยแนวทางเลขดับหลักสิบบนปลาช่อน สองตัวเลขดับหลักสิบบนปลาช่อนนะครับงวดที่ผ่านมาให้0กับ6ดับหลักสิบบนก็ผ่าน วันนี้ดับหลักสิบบน2ตัวเลขสูตรปลาช่อนนะครับให้2กับ8ดับ มาต่อกันด้วยแนวทางเลขดับหลักร้อยหมูป่านะครับ สองตัวเลขดับหลักร้อยสูตรหมูป่านะครับคือ1กับ9มาต่อกันที่แนวทางเลขดับหลักร้อยสูตรไก่แจ้นะครับสองตัวเลขครับดับหลักร้อยสูตรไก่แจ้คือ1กับ7มาต่อกันที่แนวทางเลขดับ นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ สูตรเสียดายตังค์นะครับเริ่มที่ชุดแรกครับดับหลักร้อยเสียดายตังค์นะครับให้ดับ8ดับหลักสิบบนเสียดายตังค์ดับ8นะครับดับหลักหน่วยบนเสียดายตังค์ให้ดับเลข4นะครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็ หลักหน่วยนี่ก็หลุดนะครับอันนี้ก็ลองไป พิจารณารับชมเป็นแนวทางดู มาดูสูตรเลขดับเสียดายตังบนนะครับ คู่ดับเฉพาะตัวตรงนะครับ10หน่วยบนตรงๆนะครับแนวทางแอดหมูป่าครับ มี 8 5 5 7 6 5 0 9 9 2 6 4 8 1 9 7 และก็04มาดูภาพรวมนะครับแนวทางเลขดับหลักสิบบน หมูป่านะครับ6สูตรนะครับ6ตัวเลขนะครับเลขดับหลักสิบบนมี2 3 4 5 7 แล้วก็8ครับตัวเลขที่เหลือจากดับนะครับก็จะมี0 1 6 และก็9มาดูภาพรวมอีกสูตรนะครับเลขดับหลักร้อยของแนวทางแอดหมูป่านะครับ ดับหลักร้อย4ตัวเลขครับมี1 7 8 และก็9นะครับตัวเลขที่เหลือจากหลักร้อยก็จะมี0 2 3 4 5 และก็6มาดูใบนี้ครับ เลขดับชุดเด็ดรางวัลที่1นะครับยอดเฮง ออนไลน์เก่งข้อมูลนะครับเลขท้าย2ตัวนะครับ ก็มาดูชุด นี้กันนะครับเลขดับรางวัลที่1นะครับซ้ายมือบนนะครับ16 กุมภานะครับหรือ17 กุมภาที่ผ่านมานี้รับเลขดับรางวัลที่1ให้5ดับนะครับก็หลุดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับสูตรจะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับถ้าเดินต่อดูยาวๆนะครับเลขดับหลักร้อยครับ งวดที่ผ่านมานี่หลุดนะครับ5ก็มาหลักร้อยนะครับ เลขดับบนนะครับงวดนี้1 มีนาคม ดับบนทุกหลักนะครับสูตรนี้ให้ดับเลข0มาต่อด้วยแนวทางเลขดับล่างนะครับ ของ แอดต้านะครับสูตรก็คือหลักแสนบวกหลักหน่วยครั้งที่4นะครับก็นี่ครับ0บวก2ก็เท่ากับ2นะครับเป็นแนวทาง พร้อมกับสูตรนะครับเลขดับล่าง งวดประจำวันที่1 มีนานี้ ต่อมาครับมาดูแนวทางเลขดับบนดับล่างของ KE นะครับขวามือครับดับบนงวดที่แล้วดับ8ผ่านนะครับงวดนี้ให้ดับบน ดับ6นะครับส่วนดับล่างนะครับงวดที่แล้วให้5ดับนะครับก็ปรากฏว่าหลุดนะครับงวดนี้ จะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับดับล่างให้ดับที่เลข8มาดูกันที่แนวทางเลขดับหลักหน่วยบนดอกชบากันบ้างครับ ดับหลักหน่วยบนดอกชบางวดนี้นะครับ ให้ตัวเลข5ดับหลักหน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาให้2ดับนะครับก็ผ่าน มาต่อกันที่เลขดับหลักสิบรักแรกพบนะครับแนวทางป้าแมวครับงวดที่ผ่านมาให้5นะครับเป็นตัวเลขดับหลักสิบรักแรกพบก็ผ่าน งวดนี้ให้ตัวเลข1นะครับดับหลักสิบรักแรกพบ มาต่อกันที่แนวทางเลขดับหลัก10ดอกแก้วกันบ้างนะครับของป้าแมวครับ วันที่ผ่านมาดับหลัก10ดอกแก้วให้ดับ6ก็ผ่านนะครับวันนี้ดับหลัก10ดอกแก้วให้ดับที่ตัวเลข3นะครับ มาดูแนวทางเลขดับหลัก10ล่างสูตรอาจารย์เบบี้จังนะครับ วันที่ผ่านมาให้3นะครับดับหลัก10ล่างก็ผ่านวันนี้อาจารย์เบบี้จังให้ดับหลัก10ล่างคือเลข6มาดูต่อกับแนวทางของดร.หวยราศีกันย์นะครับ ดับหลักร้อยบนนะครับงวดที่ผ่านมาให้3ดับก็ผ่านนะครับงวดนี้ ดร.หวยราศีกันย์นะครับหรือมาแม่ราศีกันย์นะครับให้ตัวเลขดับหลักร้อยบนคือเลข4มาตามต่อกันกับแนวทางเลขดับ110หน่วยบนของอาจารย์ประโชตินะครับงวดที่ผ่านมาให้6ดับ ก็ผ่านนะครับงวดนี้เลขดับของอาจารย์ประโชตินะครับ110หน่วยบนให้ดับที่เลข3มาต่อกันด้วยแนวทางของแอดตานะครับ เลขมันมืดๆนะครับบน ดับหลักร้อยนับแล้วไม่มานะครับแอดตาให้ดับที่เลข1มาต่อกับแนวทางนะครับเลขดับล่าง ของอาจารย์ธเนศนะครับ2ตัวเลขดับล่างนะครับก็จะ ดับ2กับ6นะครับ ส่วนตัวเลขเด่นก็จะมี2 1และก็0ก็ปรากฏว่าเลขดับกับเลขเด่นนี้มี2นะครับก็โอกาสที่2จะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับถ้าตามสูตรนี้ของอาจารย์ธเนศ มาดูอีกสูตรนี้ครับ ดับหลัก10บน ของ Rujilek นะครับ ดับหลัก10บนงวดนี้ให้ดับ5มาดูตัวเลขดับหลักหน่วยบนนะครับของ Rujilek ดับหลักหน่วยบนงวดนี้ให้ดับตัวเลข8มาดูอีกสูตรนี้ครับสูตรตัวเลขดับล่างนะครับก็นะครับแสนบวก4คงที่นะครับ ก็เป็นชุดตัวเลขดับล่างนะครับ1มีนาคมนี้ นะครับ0บวก4ก็เท่ากับ4นะครับ4เป็นตัวเลขดับล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาก็9บวก4ก็เท่ากับ3ดับล่างก็ผ่านนะครับ ก็เนี่ยครับทำย้อนหลังให้ดูเนี่ยครับ3งวดที่ผ่านมาแต่ดูย้อนหลังได้นะครับงวดก่อนๆหน้านั้นก็มีเข้ามีหลุดครับวันนี้ถ้าสูตรยังเดินดีอยู่นะครับดับล่าง ดับ4ครับ มาต่อกันด้วยแนวทางเลขดับหลักร้อยนะครับของแอดดาว วันนี้หลักร้อยแอดดาวไม่มี6นะครับ มาตามต่อกันกับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับ110หน่วยบนสายลมเหนือ นะครับให้ตัวเลข4นะครับเป็นตัวเลขดับ เจ้าของผลงานเตือนไว้ว่าชนเด่นก็เลือกเด่นนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งแม่นๆนะครับที่ยังไม่หลุดนะครับเลขดับหลัก10บนปกแดงสูตรนี้นะครับ1 มีนาคมนี้ดับหลัก10บนให้ดับ8นะครับงวดที่ผ่านมาให้6ดับก็ผ่านนะครับวันนี้สูตรจะยังคงเดินต่อหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับสำหรับสูตรเลขดับหลัก10บนปกแดงเจ้านี้ ดับ8นะครับทวนอีกครั้งวันนี้ มาดูกันกับแนวทางเลขดับหลัก10หลักหน่วยบนของหนุ่มขอนแก่นนะครับงวดที่ผ่านมาให้ ตัวเลข2ดับนะครับก็ผ่านวันนี้ดับ10หน่วยบนหนุ่มขอนแก่นให้ดับที่เลข5มาปิดท้ายคลิปนี้นะครับกันกับสูตรหวยดาวร้าย7สีนะครับเลขดับบนทุกหลักนะครับ ก็ตามสูตรแล้วครับ หลักแสนลบ1คงที่นะครับก็จะเป็นจุดตัวเลขดับบนนะครับ งวดนี้ทำได้เลข9นะครับงวดที่ผ่านมานี่ทำได้8นะครับก็ผ่าน งวดนี้ก็รอลุ้นกันดูครับดับบนนะครับให้ดับ9ก็นี่นะครับเป็นแนวทางชุดตัวเลขดับนำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องเป็นคลิปแรกของงวดประจำวันที่1 มีนาคม 2565 นี้ครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ